สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมมี wireless ไมโครโฟนดีๆ มาแนะนำตัวนี้สำหรับมือถือโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ด้านใน อันนี้ที่ผมใช้อยู่ เสียงชัดแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากสำหรับเพื่อนๆ สายถ่ายคลิป เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพกัน ผมจะใช้กล้องตัว Fujicam ตัวนี้ทดสอบกับไมค์ wireless ตัวนี้เพื่อนๆมาดูเสียงนะครับ ระหว่างระหว่างไมค์ wireless ตัวนี้กับเสียงกล้อง เดี๋ยวผมจะทำการนับให้ดูสำหรับเสียงจากกล้องตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปชมกับเสียงจากมือถือนะครับ ที่อัดอยู่กับเสียงไมค์ตัวนี้นะครับ ตัว wireless นี้
เพื่อนๆสังเกตดูได้เลยครับ มีความแตกต่างเยอะมากระหว่างการดูดเสียง การตัดเสียงรบกวน แนะนำให้เพื่อนใช้กดที่ลิงก์ในตะกร้าได้เลยนะครับ ผมยืนยันการันตีชัวร์นะครับแถมมาสองตัว สลับกันใช้ได้เลยถ้าเพื่อนๆใช้ถ่ายอัดคนเดียว หรือว่าเพื่อนๆมีคู่ถ่ายนะครับ ใช้สองคนถ่าย ก็สามารถพูดคุยได้เลย เสียงชัดคม แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก แนะนำกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ